วันนี้นะครับเราต้องมาหลบรถที่ร่วงลงมากันโอเค วันนี้เรามาอยู่กับบอส AK แล้วก็บอส MP นะครับ
เฮ้ยอ่ะ
โอเคเราต้องหลบรถนะครับ อุ้ยนิวเคลียร์
วีโดนวีโดนสุดแล้วอ่ะ
ฮะ
ผมอยู่ข้างบนสุดแล้ว
อุ้ยทำไมเร็วอ่ะ ผมโดนรถ เอะ
ระเบิดต้องแบบ
แค่ต้องระเบิดใช่ไหมเนี่ยโอ้ยซื้อไม่ได้ โอ้ย
เฮ้ยยังไม่มีจับคู่เลยเนาะ
โอ้โหหัวร้อน
เล่นเกมอื่นไหมไม่เอาเล่นเกมเถอะ
ไม่ โอ้แล้วถ่ายคลิปแล้วจะไปเล่นเกมอื่นเนี่ยนะเอเค โอ้ผมโดนอีกแล้ว โอ้ย ทำไมคนอื่นเขาอยู่ข้างบนกันทำไมเขาเจ้าของช่องอยู่ข้างล่างสุดวะ โอ้ยมีคนเป็นเฮ้ยทุกคนมีคนหัวเป็นหมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยผมรู้แล้วว่าต้องทำไง เดี๋ยวใหม่ ลบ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 โอ้ย โอ้ย จะไปถึงข้างบนสุดไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห อุ้ยค้างเมื่อกี้ค้าง
โอ้
โอ้ยโอ้โห ไม่ โอ้โห แค่รถไม่เป็นไรนะแต่มันมีไออุปสรรคอะไรด้วยเนี่ยไอกล่องเนี่ย มีกล่องร่วงลงมาด้วยนะครับทุกคนโอ้โห ฮะ
ผมอยู่ใกล้ๆบอสกับเอ็มโอ๊ย
โอ้โหทำไมเจ้าของช่องอยู่ข้างล่างสุดโอ้โห กระเด็นลงมาข้างล่างสุด จะไปถึงไหมเนี่ย ทุกคนครับทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยครับเอ้ยไม่ต้อง มาลุ้นกันนะครับว่าเราจะไปถึงข้างบนสุดไหมโอเคเราไม่ถึง เฮ้ยเราต้องพยายามให้ถึงดิ
เฮ้ย ทำไมเราไม่เข้าเรื่องกลุ่มอ่ะมันจะเพิ่มความเร็วให้เราเต็มเยอะเลย
โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปเข้าร่วมกลุ่มกัน เอ้ยเดี๋ยวค่อย โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะไปเข้าร่วมกลุ่มก่อน โอเค
เกมได้มาแล้ววี
อะไร
ต้องส่งเกมด้วย
ครับทุกคนเราไปต่อผมได้อันนี้มาด้วย อ้าว เกมบิด
เกมบิด
เออช่างมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายทุกคนเอ้ยบอสอย่ากรีดเดี๋ยวมันเข้าไมค์ โอ้โหผมหลุดเอ้ย ไม่ใช่มันมีรถกระเด้ง โอเคผมมาได้สักพักหนึ่งแล้วโอ้ยอย่าอือหือ เออเออเออโอ้ย เออเออ โอเค โอ้โหจะไปถึงข้างบนสุดไหมเนี่ยโอ้โห ยังไม่ได้ลุกเลยไอ้รถมันมาโอ้โหอีกแล้วอีกแล้วซวยซวยซวย
ไอ้พี่ก็เจอไปแล้วนี่ไง
โอ้โห
วีบอสทำแบบนี้
โอ้โหหัวร้อนหัวร้อน รถ
โอ้
มันปล่อยรถมาแบบไม่ปานีปานีไม่ปานีปานอมเลย โหไม่ปานีเลย โอ้โหรถ double kill ปะเนี่ยรถสองคันทับผม
ทุกคนผมขอเข้าลูกกลุ่มเข้าลูก
โอ้โหบอสไม่รู้เหรอ
มันต้องกดไลค์มันบิดมันบิด
เออมันต้องในคอมอ่ะ โอ้คนนี้น่าสงสารมากสงสารตัวเองก่อน เออ โอ๊ยจะจบแล้วโอเค แล้วไอ้ที่เราพยายามมาเป็นศูนย์เลยใช่ไหมเนี่ย โอเคเริ่มมาโอ้โหทำไมคนตายเยอะจังวะไอ้นี่หัวปักพื้นทุกคนมาดูนี่ เออช่างมันช่างมันไอ้นี่หัวปักพื้นเลยอะ
ฟันปลาแล้ว
เคมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหรถกระเด้งเลยรถกระ คลิปนี้จะมีแต่เสียงกรี๊ดนะครับทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนซ้ำโดนซ้ำโอ้ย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 จะตาย ไม่ใช่
แม่เอาไข่ดาวด้วยนะ
โอ้ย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 อุ้ยหลบกันหลบอุ้ยหลบไม่ทัน ไม่
ระเบิด เฮ้ยถึงตรงนี้แล้วถึงตรงนี้แล้ว
โอ้ยโอ้ยผมถึงตรงนี้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว อุ้ยหลบรถก่อนหลบรถหลบรถอุ้ยโอ้โห โอ้โหรถมาเต็มเลย
ผมจะชนะแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ผมเจ้าของช่องแต่อยู่ห้องล่างสุด
โอ้ย
นิวเคลียร์มาอีก โอ้ยรถกระเด้งย้อนกลับ โอ้ย โอ้ยกระเด็นลงไปห้องล่างเลย ทุกคนเห็นบอสลงเห็นเอเคลงเอลง
พี่
ฮะ เฮ้ยผมได้ไอ speed coil แล้วแต่ว่ามันไม่เร็วขึ้นเลย
ผมเกือบถึง
มันไม่รู้สึกมันแทบจะไม่เร็วขึ้นเลยเนี่ย อุ๊ยเอคี โอ้โหเกือบแล้วอุ้ยนิวเคลียร์ มันได้แล้วบอสมันได้แล้วแต่มันไม่เร็วขึ้นเลย ลองดิ รถกระเด้ง
เก่ง
อีเอเค
เฮ้ย
โอ้ยกระเด็นลงไปข้างล่าง
โอ้ย
โอ้โห อุ้ยหลบแล้วหลบหลบหลบ
นี่
โอ้โห หัวร้อน ต้องเอาน้ำแข็งมาประกบสมอง
เป็นบ้าอะไรเกมเนี่ย คนสร้างไม่มีสมองมั้ง
คนใครสร้างถามจริงใครสร้างมันต้องการอะไร ใครสร้างถามดิ ไม่ใช่ไอ้บอสสร้างเอง
จากข้างบนสุดลงมาข้างล่างสุดอะ
โอเครถมาแล้วรถอย่าหยุดหยุดหยุด หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดหยุดอย่าไปเด็กดี ไม่
พี่อยู่ไหนเคยอ่ะอุ้ย
วิแกไปถึงข้างบนสุดแล้ว ตอนนี้อยู่ตรงไอ้ทาง
โอ้โห เฮ้ยถึงได้ไหมเนี่ย
อุ๊ยใกล้ถึงแล้ว
โอ้โห ไม่เล่นแล้วโอ้โหหัวร้อนเกิน
ต้องเล่นต้องเล่น อุ้ยใกล้ถึงข้างบนสุดแล้ว เฮ้ใกล้ถึงแล้วว้าย ว้าย อะไร
อัดคลิปอยู่หรือเปล่า
อัดอยู่ โห เกือบลงมาแล้ว ไม่รถ โอ้ย โอ้โหสไลเดอร์
สองจอไหม
โอ้โห ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
พี่
ฮะ
ขนาดอยู่ตรงที่ต้อง
มันมีให้ซื้อเสกรถ10 คัน ไอเนี่ยยังไม่รอดเลย
ไม่เล่นแล้วนะหัวร้อน
เออทุกคนครับ คลิปนี้ก็จะมีเหลือแต่บอส
ไอ้ผมด้วย
อ้าวคุณไม่เล่นไม่ใช่เหรอ
เล่นนี่ไง เล่นด้วยเล่นด้วย
อ่ะ โอเค
เล่นด้วย เฮ้ยแต่เหลือว่าไม่ไหวแล้ว
แอบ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 รถกระเด็นมารถหมุนติ้ว คลิปนี้มีแต่เสียงบอยแหกปาก เฮ้ยใกล้ถึงข้างบนสุดแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยใกล้ถึงห้องล่างสุดแล้วเหมือนกัน โอ้โหลงเอ้าไม่น่าพูดเลย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อย่ามาหาอย่ามาหาไม่ต้องมาหาไม่คิดถึงรถ โอ้โหกับเด่นไปหมดแล้วไม้เมย อ้ายเจ็บโอ้ย เส้นหย่อสองหนอใส่ไข่ โอ้ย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  โอ้ย ลงมาข้างล่างแล้วเนี่ย โอ้ย เอ้ย โอ้ยไอ้อี ไอ้ยลงมาแล้ว ลงมาแล้วเอ้ย โอ้ย นี่ไอ้รถไอ้รถหยุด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 คลิปนี้มีแต่เสียงบอสมีแต่เสียง เอายาเจ็บแก้เจ็บคอคนละเม็ดไหม ผมจะลงมาข้างล่างสุดแล้วเลยเนี่ย
เราก็ต้องไปต่อ
เออ
ทางที่ยากลำบากมันมักจะไปถึงก่อนเสมอ
แต่เราไม่ถึงเราไม่ใช่มนุษย์
วี
อะไร
เอวีโดนรถชนกระเด็นออกแบบเลย
โอ้โห โอ้ยกระเด็นเลย รถอย่ารถยศยศยัดยศยศ
ใจเด็ดเดียวเหมือนอะไรกัน
โอ้ยแล้วเข้าเดินเข้าไปหารถเฉยเลย อีกแล้ว โอ้ย อีกแล้วเดินเข้าไปหารถ เคเดี๋ยวจะตัดไปห้องบนสุดเลยนะ โอ้ทุกคนครับ
พี่บอล พี่แอบเราจะแอบแกล้งบอลนะที่บอล
ผมว่า ผมน่าจะไม่ถึงข้างบนเลยนะครับ ดูข้างบนสิ ไหลมาเป็นน้ำเลย ไหลมาเป็นน้ำเลย โอเค นั้นเราพอแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวมัน เราอยู่ตรงนี้ก็ดีแล้ว เดี๋ยวมันหล่นลงไปข้างล่างอีก โอเคเราไปกันดีกว่า เดี๋ยวครับทุกคนเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ